สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Unicorn Clinic นะคะ วันนี้จะมารีวิวลูกค้าทำตา2ชั้นนะคะ วันนี้เป็นเทคนิคแบบกรีดกลางนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็เป็นเทคนิคที่ ทำนะคะแผล ไม่มีแผลที่หัวตานะคะ หางตานะคะทำให้แผลหายไวเนาะ แล้วก็บวมช้ำน้อยมากนะคะ แล้วก็คุณหมอจะใช้เทคนิคเป็นการย้ายไขมันนะคะ ที่มาเติมเต็มส่วนที่โบนะคะ หรือว่าที่ลึกเนาะ โดยที่ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์หรือเติมไขมันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเขียวช้ำบวมเลยนะคะ หลังทำไปเจ็บไหมคะคุณลูกค้าไม่เจ็บใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็ตัดไหมในใช้เวลาแค่ 7 วันในการตัดไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ การตัดไหมนะคะ วันนี้โปรโมชั่น ของการทำตา2ชั้นนะคะ เริ่มต้นที่ 9,900 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่ายาด้วย 1,000 นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจวันนี้นะคะ เราจะมี โปรโมชั่นนะคะ ที่แถมเป็นตัวยาลดบวมด้วยนะคะ ช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำนะคะ แล้วก็ช่วยห้ามเลือดนะคะ ถ้าจองวันนี้ก็สามารถได้ตัวนี้ไปด้วยนะคะ มูลค่า 2,500 บาทนะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูรูปนะคะ ของลูกค้าที่ก่อนทำเนาะ เห็นนะคะ ตาลูกค้านะคะ คือด้วยตาลูกค้านะคะ จะเป็นตาที่2ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ชัดมาก แล้วก็เป็น ที่ไม่เท่ากัน ตาของน้องไม่เท่ากันด้วยนะคะ วันนี้คุณหมอก็กรีดไหมนะคะ ให้ตาน้องเข้ากันขึ้น นะคะ แล้วก็จะไม่มีอาการบวมเขียวช้ำเลยนะคะ ก็ของน้องนะคะ น้องทำคางมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้วยอีกรอบนึงเนาะว่าน้องทำคางไป หลังจากนั้นก่อนทำนะคะ นี่คือน้องทำคางไปด้วย นะคะ ก่อนทำคางน้องก็จะ เป็นแบบนี้ แล้วก็หลังทำตอนนี้คือน้องทำคางไปครบ1เดือนเนาะ คือหน้าน้องก็ smooth ขึ้นหวานขึ้นเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบนึงนะคะ หลังทำครบ7วันเนาะวันตัดไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังทำ7วันของแผลน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่ายังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวยังไง งั้นก็ Unicorn Clinic นะคะ ของเราตั้งอยู่ที่สวนหลวงสแควร์นะคะ ตรงจุฬาซอย 12 นะคะ สามารถได้มาได้ทางทั้ง BTS นะคะ หรือว่าตรง MRT นะคะ ก็ BTS ก็สามารถลงตรงสนามกีฬานะคะ สถานีสนามกีฬาได้เลยนะคะ ถ้าเป็น MRT ก็สามารถตรงหัวลำโพง หรือว่าตรงสามย่านได้นะคะ ออกทางตรงสยามมิตรทาวน์นะคะ ตรงนั้นได้เลยนะคะ สามย่านมิตรทาวน์ออกทางนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาหรือแท็กซี่เข้ามาได้เลยนะคะ หาทางมาสะดวกมากนะคะ ทางแท็กซี่เข้ามาก็แค่บอกว่ามาตรงสวนหลวงสแควร์จุฬาซอย 12 นะคะ หาง่ายนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณลูกค้ามาไม่ถูกหรือยังไงนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้เรา ล่ะ
ลูกค้าเจ็บไหมคะ
ลูกค้าไม่เจ็บเลยตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะตึงๆ
แค่ตึงๆเนาะได้ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงเราลาไปก่อนนะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถทักในเพจได้เลยนะคะงั้นไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ